จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นวันนี้ก็เป็นเรื่องสืบเนื่องจากทางด้าน กระทรวงสาธารณสุขโดยทางท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับซึ่งก็เป็นประธานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติด้วย มีการ เรียกว่า เปิดช่องทางใหม่ให้แก่พี่น้องประชาชนในการที่จะเลือกรักษาโรคนะครับโดยทางเลือกโดยการใช้สมุนไพรโดยเฉพาะกัญชาครับ และก็มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายบางส่วนนะครับเพื่อที่จะให้เรานี้สามารถที่จะปลูกกัญชาได้แต่จะต้องมีการลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเพื่อที่จะปลูกกัญชานะครับ แล้วก็จะปลูกอะไรได้บ้างนี้เขาก็มีเงื่อนไขนะฮะมีเงื่อนไขด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูรายละเอียดนี้กันนะครับ ไปดูรายละเอียดนี้กัน โดยทางด้านไทยรัฐใช้คำว่าไฟเขียวนะครับ10ครอบครัวนำร่องปลูกกัญชาบ้านละ6ต้นส่งให้แก่โรงพยาบาลผลิตยารักษาผู้ป่วยนะครับ นี่เป็นการเปิดช่องนะครับให้ประชาชนนะครับสามารถที่จะปลูกกัญชาได้แต่ว่าต้องส่งให้แก่โรงพยาบาลเพื่อที่จะนำไปรักษาตัวผู้ป่วยนะครับเป็นการรายงานข่าวผมดูแล้วนะครับมีข่าวที่เสนอข่าวเรื่องนี้อยู่3ฉบับมีไทยรัฐมติชนและก็เมเนเจอร์ออนไลน์แต่ว่าข่าวเดียวกันเลยครับแสดงว่าส่งข่าวมาจากที่เดียวกันครับ โดยทางด้านอย.เผยมติคณะกรรมการยาเสพติดเห็นชอบโครงการนำร่องปลูกกัญชา6ต้นใน10ครอบครัวที่เป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนขายผลผลิตให้แก่โรงพยาบาล ประจำตำบลนะครับ ก็คือรพสต.โนนมาลัยและก็โรงพยาบาลคูเมืองผลิตยากัญชารักษาผู้ป่วยนะครับผู้ที่ออกมาเปิดเผยนี้ก็คือเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมรองเลขาธิการของคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยบอกว่าพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่7ปีพุทธศักราช 2562 นะครับเปิดโอกาสให้ใช้กัญชาทางการแพทย์และศึกษาวิจัยแต่ยังมีข้อจำกัดที่ผู้ป่วยยังไม่สามารถปลูกกัญชาเพื่อรักษาตนเองนะครับย้ำนะฮะ ยังไม่เปิดโอกาสให้ผู้ป่วยปลูกกัญชารักษาตนเองนะครับ ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้เสนอแก้พระราชบัญญัติแก้ไข ในประเด็นดังกล่าวไปแล้วครับ เดิมทีนี้คือ ยังไม่สามารถปลูกได้นะครับ ในระหว่างนี้กระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีการจัดทำโครงการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่ารพสต.โนนมาลัยอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงไปเริ่มต้นที่บุรีรัมย์นะครับเพราะว่าในส่วนของบุรีรัมย์นั้นคือเป็นจังหวัดที่คุณเนวินอยู่นะครับและก็เป็นผู้ที่ พูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่ มีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคภูมิใจไทยครับ ซึ่งทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกุลก็เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย โครงการนี้ก็เลยเป็นโครงการนำร่องอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ก่อนนะครับ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะไม่ต้องแปลกใจครับว่าทำไมไปเริ่มต้นอยู่ที่ตรงนี้ครับโดยคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางด้านท่านรองคณะกรรมการอาหารและยานะครับแต่ว่าเป็นเภสัชกรนะครับนี่ท่านนี้หน้าตาดีมากเลยครับก็คือทางด้านเภสัชกรหญิงสุภัตราบุญเสริมครับนะฮะ ท่านก็บอกว่าในระหว่างนี้กระทรวงสาธารณสุขได้มีการจัดทำโครงการปลูกกัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรพสตโนนมาลัยอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนบ้านโนนมาลัยเพื่อศึกษาการจัดทำต้นแบบการปลูกกัญชาในระดับครัวเรือนนะครับโดยวิสาหกิจชุมชนโดยครอบครัวที่เป็นสมาชิกในวิสาหกิจชุมชนโนนมาลัยจะขออนุญาตปลูกกัญชาร่วมกับทางด้านรพสตโนนมาลัยครอบครัวละ6ต้นครับ จำนวน10ครอบครัวเมื่อต้นกัญชาพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับแต่ละครอบครัวก็จะขายผลผลิตให้แก่รพสตโนนมาลัยและก็โรงพยาบาลคูเมืองเพื่อนำไปผลิตเป็นยากัญชาสำหรับรักษาผู้ป่วยต่อไปครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะครับผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดให้โทษแล้วเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้โครงการดังกล่าวยังมีการศึกษาเพื่อหาสายพันธุ์กัญชาที่เหมาะสมในแต่ละท้องถิ่นกฎระเบียบและก็ข้อจำกัดที่อาจจะเกิดขึ้นในการดำเนินโครงการนะครับรวมถึงความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์อีกด้วยครับโดยหวังว่าหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จจะสามารถขยายผลไปยังพื้นที่ทั่วประเทศก่อให้เกิดการขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจสุขภาพในชุมชนของประเทศและก็เป็นการสร้างรายได้จากการปลูกกัญชาและก็ลดรายจ่ายในการดูแลรักษาสุขภาพของคนในชุมชนด้วยครับ ก็เรียกว่ากัญชาเป็นยาวิเศษนะครับนะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็หันมาส่งเสริมกัญชากันนะครับปลูกกัญชาแต่ว่าไม่ใช่ว่าปลูกเพื่อที่จะรักษาเองนะครับแต่ว่าเป็นการปลูกในลักษณะว่า เป็นการส่งขายให้แก่ทางด้านรพสตและก็โรงพยาบาลครับเป็นการนำร่องไปก่อนนะครับเป็นการนำร่องไปก่อนเพื่อที่จะได้เรียนรู้ต่อไปก็พอศึกษาแล้วก็จะหาความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ควรจะปลูกสายพันธุ์ไหนนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนและก็เป็นการลดค่ารักษาพยาบาลให้แก่ตัวเองด้วยครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับ ทางด้านไทยรัฐเองก็มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่า หลายคนนี้อาจจะเข้าใจผิดว่าสามารถที่จะขายได้หรือว่าสามารถที่จะนำมาใช้ได้หมดเลยนะครับ ไทยรัฐเขาก็บอกว่ากัญชาและก็กัญชงที่ผลิตในประเทศส่วนไหนที่สามารถใช้เป็นยา ส่วนไหนที่ ไม่ใช่ยาเสพติดครับ อันนี้เป็นการประกาศในปีพ.ศ. 2563 นะครับเราไปดูนะครับว่าอะไรที่ใช้เป็นยาได้อะไรที่ยังคงเป็นยาเสพติดครับจากคำประกาศของกระทรวงสาธารณสุขครับนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวไปดู รายละเอียดกันนะครับ โดยทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเขาเองก็เป็นผู้ประกาศมานะครับจากทางด้านไทยรัฐครับ กัญชากัญชงที่ผลิตในประเทศส่วนไหนเป็นไม่เป็นยาเสพติดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษในประเภท 5 พุทธศักราช 2563 ครับ ดูนะครับเมล็ดกัญชานะครับเป็นยาเสพติดครับ ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดกัญชานี่เป็นยาเสพติดครับ ช่อดอกนะครับ ช่อดอกเป็นยาเสพติด เมล็ดกัญชาเป็นยาเสพติดช่อดอกเป็นยาเสพติด แต่ว่าช่อดอกนี้จะใช้ประโยชน์ ทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตเป็นสารสกัดต่อไปได้ครับ ต่อไปเมล็ดกัญชงนะครับน้ำมันและก็สารสกัดจากเมล็ดกัญชงไม่เป็นยาเสพติดครับ เมล็ดกัญชงน้ำมันและก็สารสกัดจากเมล็ดกัญชงไม่เป็นยาเสพติด ใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์อย่างเช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอางได้ สารสกัด CBD และก็สารสกัด CBD และต้องมี THC นะครับไม่เกิน 0.2% ไม่เป็นยาเสพติดใช้ประโยชน์เพื่อทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตผลิตภัณฑ์อย่างเช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอางได้ เปลือกลำต้นเส้นใยไม่เป็นยาเสพติดครับ ใช้ศึกษาวิจัยใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆอย่างเช่นสิ่งทอยานยนต์และก็กระดาษได้ ใบจริงใบพัดไม่เป็นยาเสพติดนะครับใช้เป็นประโยชน์ในทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์เช่นยาอาหารสมุนไพรเครื่องสำอางได้ รากนะครับไม่เป็นยาเสพติดครับใช้เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ศึกษาวิจัยผลิตภัณฑ์ได้กิ่งก้านไม่เป็นยาเสพติดครับใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ได้กากจากการสกัดต้องมี THC ไม่เกิน 0.2 ถือว่าไม่เป็นยาเสพติดแต่ถ้าเผื่อเกิน 0.2 ถือว่าเป็นยาเสพติดครับนะฮะ ย้ำนะครับเมล็ดกัญชาถือว่าเป็นยาเสพติดครับช่อดอกเป็นยาเสพติดครับแต่สามารถนำไปศึกษาทางการแพทย์ได้ครับ ผลิตเป็นสารสกัด และก็ต้องมีตัว THC ไม่เกิน 0.2 ถือว่าถ้าเผื่อมี THC ไม่เกิน 0.2 ถือว่าไม่เป็นยาเสพติดนะครับนี่เป็นการระบุเลยนะครับ ถ้าเผื่อพูดง่ายๆว่าสรุปง่ายๆก็คือว่าเป็นการประกาศปลดล็อกของสุกัญชาและก็กัญชงนะครับให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้โดยไม่จัดเป็นยาเสพติดยกเว้นช่อดอกแล้วก็เมล็ดกัญชาครับทางนี้เนื่องจากว่าอนุสัญญายาเสพติดระหว่างประเทศยังคงควบคุมเป็นยาเสพติดแต่ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ซึ่งหลักๆนะครับของการปลดล็อกยาเสพติดก็คือ 1 ก็คือใบที่ไม่ติดกับช่อดอกเปลือกลำต้นเส้นใยกิ่งก้านรากไม่เป็นยาเสพติด 2 เมล็ดกัญชงน้ำมันสารสกัดเมล็ดกัญชง 3 สารสกัด CBD และก็ในส่วนของสาร THC ต้องไม่เกิน <coughs> 0.2% ครับ สำหรับขั้นตอนของการปลูกสกัดและก็ผลิตทั้งหมดต้องขออนุญาตจากอย.ครับตามพรบยาเสพติดฉบับที่ 7 ระบุว่าผู้ที่มีคุณสมบัติขออนุญาตคือต้องเป็นหน่วยงานของรัฐเป็นสถาบันอุดมศึกษาเป็นเกษตรกรเป็นวิสาหกิจชุมชนเป็นสหกรณ์ผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์เภสัชกรแพทย์แผนไทยเป็นต้นโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับสหกรณ์จะต้องร่วมกับหน่วยงานของรัฐตามเงื่อนไขครับ หลังจากนั้นพวกวัตถุดิบที่เหลือ เปลือกลำต้นเส้นใยอื่นๆนะครับที่ปลดล็อกแล้วสามารถนำไปผลิตเพื่อใช้เป็นประโยชน์อย่างอื่นได้โดยผู้ที่จะนำวัตถุดิบเหล่านี้ไปใช้จะต้องนำมาจากผู้ที่ได้รับอนุญาตปลูกสกัดผลิตเท่านั้นครับ ซึ่งก็จะเป็นเลขที่อนุญาตหรือว่าสอบถามทางอย.ได้ว่าใครบ้างที่ได้รับอนุญาตครับหากมีข้อสงสัยประการใดสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์คือ1556กด3 1556กด3ครับนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับก็เป็นข่าวดีนะครับให้แก่ทางด้านชุมชนด้วยแต่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับ ทีนี้สำหรับผู้ที่ มีรถมีรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ครับตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ และก็รวมทั้งล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับไปที่นี่เลยนะครับรวมทั้งการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ ส่วนผู้ที่วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับท่านสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็สุดยอดครับแต่ขอให้เป็นสุทวินอังกี้ตราต้นโพนะครับ ส่วนทางด้าน Easy นะครับ Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถเลือกเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านไม่ว่าจะเป็นถาวรยางยนต์นะครับหรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบิน สอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลเซอร์วิสนะครับถนนคลังอาวุธ CVN ทางไปแมคโครด้านซ้ายมือแล้วก็ฝั่งวารินร้านตึกทวี5แยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออก